บรรยากาศช่วงหน้าฝนของถ้ำนางแอ่นนะครับ อยู่ที่เมืองท่าแขกครับ แขวง khammouane ครับท่านผู้ชมครับ เราพามาชมดูบรรยากาศช่วงเดือนสิงหาครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ บรรยากาศช่วงหน้าฝนครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บรรยากาศท่านผู้ชมครับ จะมีน้ำตกไหลมาจากด้านบน มาเป็นสายน้ำตกเล็กๆให้เราเจอกันครับ อันนี้ครับ นี่เป็นลำธารน้ำครับ น้ำตกครับ ประมาณนี้ น้ำตกด้านหลังก็จะไหลลงเป็นแอ่งเป็นคลองนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ปกติคนจะชอบมานั่งกินเบียร์ปิ้งย่างกันประมาณนี้นะครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็มีคู่หนุ่มบ่าวสาวมาเที่ยวกันครับ นี่ก็ผมอาร์ตครับ วันนี้ครับน้องอาร์ตครับ
ไทบ้านเดียวกันครับ ไทบ้านเดียวกัน
ไทบ้านเดียวกันครับ ฝากช่องเลยครับ ช่องอะไรครับ
ไดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับผม
นี่ครับ เจ้าของเพจไดเกียวครับ
นะครับ ที่จองห้องพักให้วันนี้นะครับ
ครับ ครับ นี่ครับ น้องอาร์ตครับ ไดเกียวกินเที่ยว บรรยากาศครับ โซนนี้ก็เป็นโซนน้ำคลองครับ หรือว่าน้ำจากด้านบนที่ไหลมาจากด้านในถ้ำครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับ ช่วงฝนตกหน้าฝนนี้บรรยากาศนี้น่าเที่ยวครับ แต่ต้องไม่ตกแรงนะครับ ตกแบบรินๆ ปรอยๆ อย่างเงี้ยครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ วิวนี่สวยเลยครับเนี่ย บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องขายเก็บปี้ครับเก็บตั๋วหรือว่าใครที่เข้ามาด้านในก็จะเอาตั๋วมายื่นตรงนี้แล้วจะสามารถเข้าไปในถ้ำได้ครับ บรรยากาศครับนี่ อาทิตย์นี้แปลกเลยครับไม่มีคนมานั่งกินเบียร์เล่น น้ำหรือปิกนิกกันนะครับสงสัยคงอาจจะด้วยสภาพอากาศฝนตกครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นใครมา นั่งกินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องอาหาร ให้นั่งกิน เราจะมีเครื่องเล่น zipline ก็มา สวมอุปกรณ์เล่น zipline ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับ ของถ้ำนางแอ่นครับ สบายดีนี่ครับนี่ก็เป็น คนลาวครับคนลาวมาเที่ยวมาเล่น คนลาวก็มีแต่คนน่ารักสวยๆนะครับ นี่ บรรยากาศครับ นี่บรรยากาศดีครับนี่ก็คู่วัยรุ่นหนุ่มสาวครับถ่ายรูปให้กันให้แฟนกันครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นวิวสะพานให้ถ่ายนะครับ ด้านล่างก็เจอแล้วครับนี่หนึ่งกลุ่มครับ ที่มากินมาเที่ยว บรรยากาศก็แบบนี้ครับ ปิกนิก กินเที่ยวถ่ายรูปเล่นน้ำกันครับ นี่สองหนุ่ม อ้วนไม่เห็นยังกันพุ่นน่ะ พุ่นแล้ว คุณน่ะพุ่นนึงคุณน่ะ ลอยน้ำอยู่พุ่นโอ้คักบอคักบอ บรรยากาศครับ นู่น ด้านบนก็จะ มีคนขึ้นไปชมวิวครับบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมด้านบนกันครับ ว่า จะเป็นแบบไหนจะวิวจะสวยไหม นี่นะครับ เอาขึ้นบันไดมาครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงลานจอดรถแล้วก็ทางเข้านะครับตรงนี้ ด้านที่เราเห็นนู่นเปิดไฟนู่น เป็นซุ้มกินข้าวกินหมูกระทะสิ้นดาดนะครับ บรรยากาศครับ นี่สบายดี คนไทยหรือคนลาวครับ อ๋อนี่ไงคนไทยครับ นี่ กำลังให้แม่ โอ้ แม่ถ่ายรูปสวยมากเลยครับ แม่บอกว่า ลูกสาวแม่สวยอยู่แล้วอะ บ่ถ่ายก็งามดอก
โอ้ย แต่อยากได้ภาพงามๆ
อยากได้ครับ
เดี๋ยวให้ลูกไปก่อน ให้เดี๋ยวไปก่อนลูก
ถ่ายให้ไหม ก็บรรยากาศตรงราวสะพานบันไดครับ ที่เราเดินไปชมวิวครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปครับ ผมมาแค่ตรงสะพานนี้ครับ ดูน้ำไหล ดูเด็กๆ เล่นน้ำครับนี่ โอ้ย ม่วนครับพี่น้อง นิดหน่อยครับนี่ บรรยากาศครับ นี่ครับ ก็ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาแวะมากินมาเที่ยวก็มาได้ครับ ถ้ำนางแอ่น สปปลาว เมืองท่าแขก แขวง khammouane นี่ครับ ไว้จบกันเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สบายดี สวัสดีครับ